สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ย้ำคำเตือนนะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นี่นะ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับนะและก็ทางช่องเราไม่มีการไม่มีสปอนเซอร์นะครับมีแต่โฆษณาจากทาง YouTube และก็ supporter ทุกท่าน นี่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของ ฮานอยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศเวียดนามนะ ประจำวันนี้ก็คือวันที่ 15 นะครับ เมื่อวานฝนตกหนัก นะครับ เมื่อวานฝนตกหนัก อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าฝนตกหนักนี่จบเลย ทำคลิปไม่ได้ เสียงเข้า เดี๋ยวเรามาดูวันที่ 14 ก่อน ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่าเข้าหรือไม่เข้าอะไรยังไง โอ้โห 72 ลูกรักผมมาด้วย มานะครับ ส่วนสรุป สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็วันนี้นะครับ วันนี้เข้าไปดูกันได้ที่ช่องสัทธมาปฏิหารเกิด เขียนผลก่อน เขียนผลก่อน 6 8 6 นะครับ 72สำหรับเมื่อวานนะเนี่ย 7 2 2 5 4 3 7 6 4 3แน่ไม่มีเลขศูนย์เลยหงายเลย โอ้โห ยังไงครับเนี่ย แต่ก็สุดๆมาทุกรอบ ชื่นใจอยู่ มาดูกัน ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยดู โพสต์ชุมชนคือสมาชิกนะครับ ที่สามารถเห็นเนาะ มันก็จะเป็นตัวเดียว ที่เด่นนะเด่นตัวเดียว เอ้า โหแล้วเมื่อวานลบไปแล้ว ผมพิมพ์ผิดหัวจะปวด โอ้ย <laughs> ขอโทษสมาชิก FC เราเมื่อวาน ผมไปลงลาวพัฒนาเฉย นะฮะที่จริงลาวพัฒนาจะมีวันนี้ ผมใส่หัวข้อผิดโอ้โห ผมลืมแก้ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ เลขทูบอ่ะ แต่ผมขึ้นหัวข้อผิดอันนี้ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ เลขทูบเด่น2เลขทูบตาไข่ ใครได้ดูบ้างครับ พิมพ์มาหน่อย นี่อันนี้เลขทูบเลยตรงจังๆเลย เนี่ย นะครับ ไม่มี72นะครับ มี25 29 26 52แต่ ตัวเด่นก็มา โอ้ยตายตายตายอันนี้โทษทีนะครับสมาชิก <coughs> ลืมแก้วัน ที่โพสต์ในโพสต์ชุมชนเมื่อสักครู่นะครับ อ่ะเด่น5ครับ 99% ครับ54ครับเนี่ย5โมงออก หามนะ8ไอ้6 8 6 7 2ไม่มี86มาหมดเลยทั้ง6ทั้ง2ในตัวเด่นเห็นไหมครับ72ลูกรัก6โมง7 2 2 5 4เลข0ไม่มีนะวันนี้ เนี่ย54 22 1ทุ่ม3 7 6 4 3โอ้โหตรงเลย เสียดายไม่มีตัวนี้เนาะแต่ก็มี67ผมพยายามติดพี่น้องไว้แต่ไม่ได้เอา43เสียดายเหมือนกัน มา3คู่เลย3เวลามาทุกคู่ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกผลตรงกับวันเสาร์นะครับ เนาะ พรุ่งนี้โอ้โหตื่นเต้นจัง 32 32 54 54 52 58 42 43 47 267 256 456 567 น่าจะเป็นเลข2ที่จะโผล่ขึ้นมา ผมประกบตรงนี้ไม่มี72นะครับวันนี้ โอเคครับโชคดีทุกท่านครับเดี๋ยวรับชมรับฟังในคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะดูนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะโพสต์ ในโพสต์ชุมชนสำหรับสมาชิก FC นะครับ